กลับมาเจอกันอีกครั้งในช่องของเรา จรวด DTI-1 ถือเป็นหนึ่งในความก้าวหน้าที่สำคัญที่สุดของประเทศไทยในด้านเทคโนโลยีขีปนาวุธและจรวดที่พัฒนาขึ้นเอง โดยสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ DTI ร่วมกับพันธมิตรนานาชาติโครงการนี้สะท้อนถึงความพยายามของประเทศในการยกระดับขีดความสามารถด้านกลาโหม ลดการพึ่งพาต่างชาติและสร้างระบบจรวดปืนใหญ่พิสัยไกลที่มีความน่าเชื่อถือ DTI-1 เป็นระบบจรวดหลายลำกล้องยิงจากพื้นสู่พื้น MLRS ที่ออกแบบมาเพื่อเสริมศักยภาพกองทัพบกไทย โดยเฉพาะในการโจมตีเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ระยะไกลอย่างแม่นยำ การพัฒนาระบบนี้ถือเป็นก้าวสำคัญที่ทำให้ประเทศไทยมีจรวดที่ผลิตเองซึ่งผสมผสานทั้งประสิทธิภาพ ความคุ้มค่าและความเป็นอิสระทางเทคโนโลยี DTI-1 มีพื้นฐานมาจากระบบจรวด WS-1B ของจีนซึ่งเป็นต้นแบบทางเทคนิค แต่ได้ถูกปรับแต่งและพัฒนาให้เหมาะสมกับความต้องการของกองทัพไทย มันเป็นจรวดขนาดใหญ่ที่ไม่ได้มีระบบนำวิถี ออกแบบมาสำหรับการยิงถล่มพื้นที่ Saturation Fire เพื่อสร้างพลังการยิงมหาศาลเข้าสู่พื้นที่เป้าหมาย จรวดมีเส้นผ่านศูนย์กลาง 302 มิลลิเมตร ความยาวประมาณ 4.7 เมตร และน้ำหนักยิงประมาณ 520 กิโลกรัม ขับเคลื่อนด้วยเชื้อเพลิงแข็งที่ให้แรงขับเพียงพอสำหรับระยะยิงไกลถึง 180 กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับรุ่นและชนิดของหัวรบ ลำตัวออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ ติดตั้งครีบทรงตัวแบบตายตัว 4 แผ่นที่ส่วนท้ายเพื่อรักษาเสถียรภาพของวิถีการบิน พร้อมทั้งลดแรงต้านและเพิ่มความแม่นยำของวิถีจรวด จรวด DTI-1 สามารถติดตั้งหัวรบได้หลายแบบทำให้ใช้งานได้หลากหลายภารกิจหัวรบที่ใช้บ่อยคือชนิดระเบิดแรงสูงแบบสะเก็ดระเบิด HEFRAG ซึ่งมีประสิทธิภาพต่อกำลังพลและเป้าหมายเกราะเบา รวมถึงหัวรบพิเศษอย่างชนิดกระจายย่อย Cluster Munition ความสามารถบรรทุกหัวรบอยู่ที่ประมาณ 150 กิโลกรัมทำให้สร้างอำนาจการทำลายล้างครอบคลุมพื้นที่กว้าง หัวรบติดตั้งอยู่ส่วนหัวของจรวด พร้อมกลไกชนวนที่สามารถตั้งค่าให้ระเบิดเมื่อกระทบเป้าหมายหรือในระดับความสูงที่กำหนดตามลักษณะภารกิจ องค์ประกอบสำคัญอีกส่วนคือแท่นยิง ซึ่งติดตั้งบนรถบรรทุกขับเคลื่อนล้อ 6x6 หรือ 8x8 เพื่อความคล่องตัวและการเคลื่อนย้ายอย่างรวดเร็ว แท่นยิงบรรทุกท่อยิงได้ 4 ท่อสามารถยิงพร้อมกันหรือยิงต่อเนื่องเพื่อถล่มพื้นที่เป้าหมาย ยานพาหนะยังติดตั้งระบบควบคุมการยิงที่ผสานการนำทาง การเล็งเป้าและการประสานขั้นตอนการยิงเพื่อเพิ่มความแม่นยำขององค์การโจมตี แม้ว่าตัวจรวดจะไม่มีระบบนำวิถีก็ตาม การบรรจุจรวดใหม่สามารถทำได้ด้วยรถสนับสนุนที่บรรทุกจรวดสำรองและอุปกรณ์บรรจุ ทำให้สามารถรักษาพลังการยิงต่อเนื่องในการรบ นอกจากนี้ยังมีหน่วยสนับสนุนเช่นหน่วยสั่งการและควบคุมอุปกรณ์ซ่อมบำรุงและยานพาหนะโลจิสติกส์ซึ่งช่วยให้ระบบสามารถปฏิบัติการได้ต่อเนื่องในสนามรบ ระบบ DTI-1 เน้นยุทธวิธี ยิงแล้วเคลื่อน Shoot and Scoot เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกตอบโต้จากฝ่ายตรงข้ามหลังจากการยิง โดยรวมแล้วจรวด DTI-1 แสดงถึงศักยภาพที่เติบโตของประเทศไทยด้านเทคโนโลยีการป้องกันประเทศ ผสมผสานการพัฒนาในประเทศเข้ากับแบบแผนที่พิสูจน์แล้วจากต่างประเทศ ด้วยเครื่องยนต์เชื้อเพลิงแข็ง หัวรบที่หลากหลายโครงสร้างอากาศพลศาสตร์ ครีบทรงตัว และแท่นยิงเคลื่อนที่มันจึงถือเป็นระบบปืนใหญ่จรวดพิสัยไกลที่ครบวงจร การนำไปใช้งานจริงสะท้อนถึงความมุ่งมั่นของประเทศไทยในการเพิ่มขีดความสามารถเชิงยุทธศาสตร์และสร้างความมั่นคงทางการป้องกันที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้นในภูมิภาค ขอบคุณที่รับชมครับ